หนูนุ้ย ครับ น้องวุฒากาศเขาไปไหนนุ้ยที่ป่านนี้ยังไม่กลับมาหาเราเลย ไม่ทราบเขาไปไหนครับ น้องนี่ก็ทนเหลือเกินนะนุ้ยนะ ตะวันเกือบจะบ่ายคล้อยลับกับเหลี่ยมโลกแล้ว น้องไม่กลับเลยเราจะกลับบ้านได้ยังไงล่ะนุ้ย ไม่โดยทำปรือครับ แม่คงไม่ดูเราเลยหาว่าน้องมาทิ้งไว้ ครับแม่คงดูเลยครับแต่เมื่อมันไม่กลับเลยทำปรือครับ กลุ้มใจเหลือเกินแล้วล่ะนุ้ย เราคอยจนวันใจแต่น้องชายจะยังไม่มา เอ้ยนะบ่าว แล้วพี่แจ้งหน้าผู้ใดนี่ใครสักคน น้องข้างพี่ไม่น่านี่นะพี่นางไป ทำไมเธอไม่กลับมาสักคน รู้หรือไม่กันนะนี่พี่ก็มีแต่เน้อง ต้องความกังวลแต่น้อง เพราะความข้องใจ หนูนุ้ย
ครับ
ทำไมที่น้องกาเรายังไม่กลับมาแล้วนุ้ยป่านนี้แล้ว
มาทราบปันปลือไหมครับแล้วมันบอกน้องว่ามันไปไหนครับ
เขาบอกว่าเขาจะไปเที่ยวสนุกเฮฮาตามอารมณ์เขา
โอ้อีไปเที่ยวสนุกเฮฮาตามอารมณ์
ค่ะ
แล้วไซก็ยังไม่มานะครับ
ก็ไม่ทราบเป็นยังไงนี่นุ้ยยังไม่กลับมาหาเราเลย
แม่จีกันพอไทยโอ้
แท่งหนูนุ้ยเห็นบ้างหรือเปล่าเขาไปไหนเขาไปเที่ยวอยู่ที่ไหนไปเรียกเขามาสิคะ
ไปเรียกมาแต่เตียงมันไปเที่ยวอยู่แค่ไหนไปตามมันเลยที บอกมันโทษไอ้คาตันมุมทุนนี่ตายโอ้ วันก้อนขึ้นไปต่อแร่เสื้อบนเขานู้
ต่อแร่เสื้อ
มาไปตุ้งมาจะตุ้งลิงอยู่ ผมฆ่ารุ่นนี้ตาย บอกมันโทษไอ้มาอัน ป่าชุ่มไปนู่นกูท่าไปนั่นก็ไปชุ่มแม่นวะแต่กำเรือนะ ชุ่มแม่น
ไปแต่ก่อนเรียกหาดูดิเท่งก็อยู่ที่ไหน
ไปเรียกอะไรแต่เด็ก ไอ้กาเด้อ ไอ้มันกาด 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 มันโคตร ไอ้มันกาด สวยได้ไอ้ถิง เรียกเองกาดเอง มันไม่กาดหายหรอก ไอ้มันกาด มาก็โยป่าไปตามเกียงเลยแหละ
ไม่มีเหรอ
ไม่มีนี่
แล้วเขาไปไหนอะนุ้ย
ไม่รู้ไหมครับ
แล้วเราจะกลับบ้านได้ยังไงในเมื่อไม่มีน้อง
ก็กลับไม่ได้เลยครับถ้ากลับไปคุณแม่คงดูว่าคุณเอาน้องมาทิ้งไว้
ค่ะกลุ้มใจจริงๆหนูนุ้ย
ครับ
ถ้าพูดไม่ออกบอกไม่ได้นี่ถอดใจ ร้องไปไหนเราแปลกใจเป็นนักหนา จอกไม่ดีเทวีที่นั่งอยู่ที่ป่า เดี๋ยวแฟนอุดรเดินมาท้าใหญ่ มองแล้วไม่เล่นหนังแล้วน่ารัก ไม่ทราบว่าน้องหลักจากไหน มีความสามารถมาจากไหน หาใคร ชื่อไรลองแล้วขับรถกัน
เฮ้ย แกเหมือนจีนตาจก รูปร่างพ่อพี่น่ารัก ลองเล็กพ่อบ้านตาละ ชื่ออะไรไว้ใจมาแบ่งกัน ให้กูมาในรูปโอ้ อะไรใหญ่เปรต แหมรุ่นกันไอ้พ่อนี่ แต่มารุ่นมาพลิกไม้วัด ไอ้ไร ใครเนี่ยมาโรการุณ แต่มาเรื่อง ไม่มือเลยปลำปนันใจ ทำไมไม่นอกลากับแกฮะ อะไรไอ้เปรต มากันไอ้พ่อ ไอ้เตงก็ไม่กลบไอ้มือนู่ก็ไม่เต็มพอดีกัน ลองทำด้วยรูปรักกัน การุณมาทวงแล้ว มาแต่ไหนการุณ ไอ้เตงนี่ก็เรือไปเรื่องนึง ว่าเรือก็ได้พ่อฮะ เคย
ดีนะคะคุณเป็นใครมาจากไหน
ฮะ ฉันเองนี่เหรอ
ค่ะ
ชื่อนายแสนอุดร
ชื่อนายแสนอุดรเหรอ
ใช่ <coughs> นายแสนอุดรเดินทางมาจากประเทศชาติพยุหคีรีโนน ฉันเป็นโอรสพระราชาแสนพยัพในนครนั้น
คุณเป็นโอรสราชาแสนพยัพในนครนั้น
ใช่ นครพยุหคีรี หนูชื่ออะไรมาจากไหนนะจ๊ะนี่ในกระเวกพวกฉัน
ฉันชื่อมารินีค่ะมาจากหมู่บ้านอาจสำราญ
โอ้หนูมารินีมาจากหมู่บ้านอาจสำราญ
ค่ะ
จะไปไหน
ก็เดินทางมาเรื่อยๆค่ะ
เดินทางมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วนายคนโน้นชื่ออะไร หนูนุ้ยครับ คนโน้น ชื่ออะไร แต่ไม่บอกเลยถึงมันตาม แล้วมันตามกูมาเด้อ ตามกูดูดนู้ ก็ถามว่าคนโน้นนั่นคนโน้น มันตามมึงอะไรพี่เหรอ อ๋อเจอเทง เท่งเหรอเออ แล้วพวกเธอจะเดินทางไปไหนซึ่งกันและกัน
ไม่ค่ะจะเดินทางมาเรื่อยๆค่ะ
โชคดีมากเว้ยที่มาเจอแม่สาวสวยคนนี้ ประดุจเทพธิดาบ้านไร่ เราติดต่อพาไปเป็นแควนเราไม่ดีเลยเว้ย ลองไปถามก็ดูดิเจ้านาย นี่หนู มาลินี รู้สึกว่าฉันน่ะโชคดีมากที่มาเจอเธอนะ ฉันไม่เคยพบปะผู้หญิงสาวที่สวยประดุจเธอเลยหน้าตาญาติเยิ้มเนี่ยยดย้อยไปทุกสัดทุกส่วนนะ ฉะนั้นในเมื่อมาเจอเธอฉันก็จะขอร้องเธอสักอย่างได้ไหม
ขอร้องอะไรเหรอคะ
ขอร้องว่าให้เธอไปอยู่กับฉัน ฉันจะพาเธอไปเลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะให้เธอได้เป็นยอดดวงใจฉัน พูดตรงๆว่าฉันจะพาเธอไปเป็นเมีย
จะพาฉันไปเป็นเมีย
ใช่
เสียใจด้วยค่ะที่ฉันไปกับคุณไม่ได้
อ้าว เธอไม่ไปฉันไม่ยอมนะในเมื่อฉันต้องการขึ้นมาแล้วไอ้เธอรู้ไว้ด้วยว่า ฉันเป็นลูกกษัตริย์เป็นลูกพระราชาพูดจาอะไรจะต้องจริงทุกอย่าง เธอไม่ไปฉันไม่ยอม
ไม่ยอมแล้วคุณจะทำอะไรฉันเหรอ
อ้าวมีเลยสิเธอจะอยู่ทำไมในที่นี่ เธออยู่หมู่บ้านรัฐสำราญนะเธอไม่มีความสุขเธอจะต้องลำบากเธอจะต้องยากจนเธอจะต้องกัดก้อนเกลือกินอยู่อย่างเวทนาเปฉันเลี้ยงดูไม่ดีเหรอ
ฉันจะยากจนข้นแค้นที่จะลำบากยังไงก็มันเรื่องของฉันนี่แหมพูดสองคำมาดูถูกกันแล้ว
ครับมาดูโต๊ะกันแล้ว เราอยากให้จนเลยกัดก้อนเกลือก็มันจะยืมข้าวแม่มึงมากินเด้อ อย่าไปน้อง เจ็บแม่มาแบง เห็นว่าเป็นลูกคนใหญ่หรือว่านไง แม่ข้างหน้ามู่ปนั้นเลย เราอยากให้จนมาเรากินข้าวเรา มันจะยืมชาติแม่มึงมาที่อย่าไปน้องกว่าบ้าไม่เกี่ยวนี่ ไอ้เปรตมึงด่ากูนะ กูมาด่ามันกูพูดเปรียบเทียบด่าแม่เพื่อนแล้ว เทียบ ไปหรือเปล่ามันนี่ไม่ต้องยากจนลำบากอยู่
ฉันไม่ไปกับคุณนะ
อ้าวไม่ไปฉันไม่ยอมนะจะบอกให้รู้ เธอรู้หรือเปล่าว่าเธอล่วงล้ำเขตแดนฉันเข้ามาไม่ได้รับอนุญาตจากใครเธอมีความผิดอยู่แล้ว ฉันเอาผิดกับคุณได้หลายกระทงทีเดียว
เขตแดนของคุณเพียงไหนแค่ไหนอยู่ตรงไหนและทำไมที่ไม่มี ขอบเขตล่ะ
อ้าวขอบเขตอะไรอันนี้ขอบเขตของข้า เธอล่วงล้ำเขตแดนเข้ามาเธอมีความผิดรู้ไหม แล้วเขตแดนมึงเพียงน้อยเลยเธอแกไม่เขียนป้ายไม้ ยายคนล่วงล้ำเข้ามา เขียนป้ายไม้ยังไงอ่ะ เขียนเป็นอักษรย่อไว้สักตัวนี่ เขียนตัวหล่อลิงไว้สักตัวก็ได้เป็นอักษรย่อว่าอย่าล่วงเขต เราตะเด่น อักษรย่อก็เราไม่ฝักล่วงล้ำเข้ามา เขียนตัวลอไว้ที่ไหนอ่ะแกแดนนั่นแหละ ก็ไม่ตัวโลแกแดนเราต้องพูดรู้ว่าแดนใครตัวแดนใคร อ้าว ถึงสู้เป็นเจ้าเป็นนายก็ไอ้สู้อย่างโลกแกแดนคนเลยเพื่อน ไอ้สู้มาแบ่งกันเฉยๆมันไม่ได้นาย สู้บอกว่าเป็นนายโดยเชื่อสู้พลือนี่อ้าวไอ้สู้อย่างเลวโลกแกแดนก็เลยนาย โดยเชื่อว่านายจริงกันไม่โลกแกแดนกูไม่เชื่อ ไอ้ถึงกันแรงเลยแต่ตรงนั้นนั่นแหละ ไปกับฉันหรือเปล่า
ฉันไม่ไปกับคุณ
ไม่ไปเตรียมตัวไอ้เวกฉุดมันไปเดี๋ยวนี้ เราถือว่าเรามีอำนาจตำแหน่งหน้าที่สามารถที่ทำมันได้
เชิญเลยครับเจ้านาย
เอาเลยลูกน้องเนี่ยมันแควหุ่นเหมือนแมวเถอะ ว่าไงไปหรือเปล่า
ขอความกรุณานะเขาจะมาทำอะไรฉันเลย
ฉันไม่ยอมถ้าเธอไม่ไปเลยฉันไม่ยอมแน่เตรียมตัวให้เวกจัดการมัดมันไปเดี๋ยวนี้
เชิญครับเจ้านายเรียบร้อยเลย
แล้วถ้านะไม่ไปในแถวหน้าที่ ต้องมัดเทวีไปแมวแต่แน่นักหนา สั่งทหารให้จัดการทันเวลาแล้วรถขับไปชุดขา ต่อพระเตือนสั่งฟ้าพนม ไปกับฉันหรือเปล่าแม่มาเลยนี่ เธอไม่ไปกับฉันแล้วรับรองว่าเธอจะไม่ปลอดภัย ไปซะสิ
อย่านะอย่ามาทำอะไรฉันนะ
<laughs> ทำอะไรล่ะ จะต้องการจะจับมัดพาเธอไปเท่านั้น
อย่านะอย่ามายุ่งกับฉันนะ
ไม่ยุ่งยังไงมาฉันต้องการเธอ ไปกับฉันสิ
อย่า อย่านะ
มา
ไม่วาง
หยุด ไอ้หนูลุยมึงไปช่วยกว่ายิ่งไอ้หนูลุยไอ้พี่นี่กูจัดการเองเรียบร้อย เจ้านายเอ้ยจัดการมาเลยโอ้ย เข้ามาลูกเข้ามา เข้ามาลูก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 เข้ามา เข้ามาเข้ามา แม่ม นี่รู้จักว่าจะนี่เหรอฮะ มวยเทงติดโรคหัวท่อ ให้รู้ว่าจะเข้ามาลูกเข้ามาเข้ามา เข้ามาลูกเข้ามา ไอ้เทงมึงจะเบ่งเหรอ โอ้ย โอ้ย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  ไอ้เปรต มึงจะวิเศษอะไรเหรอ วิเศษก็ลองดูกันสักครั้งหนึ่งโอ้ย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  โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ตายไอ้เจ้า ชักไม่รู้ใครต่อใคร มาลีนีจะหนีข้าไปไหนหยุด ถ้าเธอจะหนีไปเธอก็ไม่ปลอดภัย หยุด
ไม่วาง อย่าทำอะไรข้านะปล่อย
หนีข้าไปไหนไม่มีทางรอดปลอดภัยจะบอกให้รู้
อย่าทำอะไรฉันนะ
หยุด
ไม่วาง อย่า
เจ้านายเอ้ยจับตัวมันให้ได้จับตัวมันโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  หยุด
วาง ปล่อยฉัน ก็บอกว่าให้ปล่อย
ปล่อยไม่ได้ <laughs> ไปมาลินีไปกับข้า เธอจะดิ้นรนไปไหนเธอจะต้องเป็นเหยื่อของข้ามา
ไม่วาง อย่าทำอะไรฉันนะปล่อย
ไม่ต้องดิ้นรนเธอไม่รอดปลอดภัยก็แล้วกัน ไอ้เวกเอ้ยจับพวกมันมาแม่หนูมาลินีกูจับมาได้แล้ว มาไอ้เปรตมึงจะหนีไปไหนอย่าตายย่อ เองเออ กูไอ้นู่นนี่แหละกว่ายิงตกจับแล้ว เองเออ กูกับกว่ายิงตกจับแล้ว จับกูนะกันนะกันนั้น ไปกันยกทีมนี่
ขอเชิญให้ตอบแก้วฟ้าร้อง ถึงเธอจะขอร้องในกันอย่างไร ไม่เมตตาใจเลย กรุณานี้คุณอย่าทำให้หนูจำเลย ให้คุณปล่อยความใจไว้ในปล่อย จะยึดควรรักษาไว้เมตตาใจไหม ยังนำตาหนูไหนนี่ไม่หยุดไหน เจ้าร้องไห้ไม่บายใจ จะปิ้นหน้าไปพึ่งใครก็ไม่มี ใครจะต้องข้าวมานะแม่นะ แม่ก็รู้ไหม ว่าหนูนายจะปลดเปลื้องแม่นาไปเมืองผี ไม่มีใครได้ไปบอกพระชนนี แต่จักรียังผู้พากาปาไพร ความรักไปบังคับให้จนได้ ได้หนูนายมาเป็นเมีย ไม่เสียไร สั่งให้พรายนำโยธาพันป่าใหญ่และมุ่งเวียงชัยคีรี ไม่ปราณีกับนาง มุ่งเวียงชัยคีรี